สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่เอ๋อีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่พี่เอ๋ได้เอารถBenz E สองสามศูนย์เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano ไปแล้วหนึ่งคันนะครับวันนี้ได้เอารถBenz C สองห้าศูนย์นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic รอบคันหน้าเต็มรวมหลังคาซันรูฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับรถBenz C สองห้าศูนย์นะครับ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic รอบคันหน้าเต็มนะครับทำป้ายทะเบียนกันน้ำ อะคริลิกอย่างสวยเลยนะครับนี่คือฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แสงสว่างส่องผ่าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรอบคันก็เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาบานหลังก็เช่นกันนะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับป้ายทะเบียนกันน้ำอย่างสวยงามเลยนะครับนี่คือแล้วบานข้างนี้ก็เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ SCR สองสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แสงสว่างส่องผ่าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับอ๋อหลังคานี่ก็เป็นฟิล์มV-GARD หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับอันนี้นะครับคือฟิล์มV-GARD บานหน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้หัวหน้าช่างกำลังเช็คระบบไฟนะครับ รอบคันนะครับก็เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหลังก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ นี่นะครับ สำหรับBenz C สองห้าศูนย์คันสวยคันนี้หลังจากที่เอาBenz E สองสามศูนย์มาติดแล้วหนึ่งคันนะครับแล้วนี่นะครับคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานข้างคนขับก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับ สบายตัวสบายตานะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับหลังคาก็เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับ นี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกอีกทีนะครับและนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับรอบคันหน้าเต็มหลังคานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะพร้อมป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามใน YouTube นะครับในช่องถาวรออโต้ชอปนะครับฝากกดกระดิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับที่อยากจะติดฟิล์มนะครับเมื่อเราติดฟิล์มเสร็จเราจะข้ามไปที่ร้านกลาดตองแปดนะครับเพื่อทำการล้างรถแล้วลงครีมฟื้นฟูนะครับเมื่อเราลงครีมฟื้นฟูเสร็จนะครับเราจะข้ามมาที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับเพื่อที่จะทำการ ล้างรถเสร็จก็จะมาจอด ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ทำการส่งมอบรถแล้วก็ ดูฟิล์มนะครับว่าขึ้นหรือเปล่านะครับนี่นะฮะ นี่คือ ร้านบัดดี้นะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับดูนะครับสวยงามนะครับท่านลูกค้าได้มารับรถแล้วนะครับดูนะครับ ครับ